โอ้ย้อนแสงไว้ตรงนี้
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บเหรอครับ
เงียบกิ๊บเลยเราเนี่ยเงียบกิ๊บเลย
เฮ้ย
คุณน่ะดินกันแล้วโอ้
โอ้ตีโคตรสวยอะ เบรกทำไมอะ <laughs> เปียก
โอเคครับวันนี้ก็มาอยู่ที่บึงเสนานะครับทริปเฉพาะกิจมาลองเบรกลอกหน่อยทำไปใหม่แล้ว ว่าจะคายอีกไหม เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นไงกับปลาบึกที่เสนา
อืม
ใช้ขนมปัง
หัวเชื้ออะไรอ่ะ
หัวเชื้อบ่อ อะไรไม่รู้หมี
อืม
ลอง
อยากลองอยากลอง
อืมที่ใช้เพราะว่าต้องการปลา <laughs> ให้เร็วที่สุด
อืม
ไปโอ้น้ำแดง
อืมวันนี้เล่นหัวเชื้อซะเลย ไม่มีหัวเชื้อมาหลายคลิปแล้ว ใช้ซะหน่อย กลิ่นแม่งไอ้นี่มากเลย ฟุตตี้นมแมว วันนี้เซียนเราตกคนเดียวนะครับ
เหนื่อยเดี๋ยวก็พัก
เซียนเซียน
เนี่ย
มีเซียนเซียน นี่เป็นขนมปังหน้าดินใส่หัวเชื้อหมีสีแดงนะครับ
ไม่รู้ไม่เคยใช้
กลิ่นนี่อย่างเปรี้ยว ไม่คาดฝันนึกว่าจะนวลนวล เดี๋ยวดูกันว่าจะโดนหรือไม่โดน จานตายตีไม้แรกแล้วครับ โอ้เบี้ยวมานี่เดินมาเลย
ร้อนนิ้ว
ปลาก็ กินดีใช้ได้ โอ้ย้อนแสงไว้ตรงนี้ อ่ะ ไม้สาม
อ่า
อ้าวปลามา
ปลามา
รอก่อน
เนี่ยพอบทจะกินเนี่ยเห็นไหม กินสามวันเลย
เออปลากินโบจะกินก็กินสามคันนะ
พอบทมันจะมา
อ่ะ ไม้สาม ปึ๊บ ไปใช้ทุน
ฮะ อ่ะนี่ก็เปลี่ยนเป็นทุ่นแล้ว ลองดูปลามันลอยก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยหน้าดินปลาไม่กินก็ต้องเปลี่ยนทุ่น
ไป ดู กินอืดมาก ยังไม่ได้สักตัว เป็นไงครับเซียน
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บเหรอครับ
เงียบกิ๊บเลยเราเนี่ยเงียบกิ๊บเลย
เฮ้ย
ทุ่นน่ะดินกันแล้วโอ้ ไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว
<laughs>
สักตัวเถอะแค่อยากลองเบรกเฉยๆ
แดกแห้วแน่สบายใจได้
อืมสักตัวเถอะเอาเสียงมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวนี้
อ่ะ ย้ายหลุมแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้ไม่กินอีกก็ คนมันอ่อนแล้วล่ะ
เออ คนอ่อนแล้ววันนี้ไม่มีดวง
ตกมา วันหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่แดกสักตัว ไม้แล้วไม้เล่า ขยับกันจนงงอ่ะ โอ้ตีโคตรสวยอ่ะ เบรกทำไมอ่ะ เดี๋ยวจะหมดทางแล้วนะครับปลากินซะงั้น จานตายของเรา รอมาทั้งวัน เฮ้ยหวานเถอะวะ
หวานแหละมันออกอย่างเดียวเลย
มีเบรกไหมเนี่ยลอกมึงเนี่ย
ไปนู่นแล้ว
เข่าแล้วน่ะ ขายไหมล่ะ
น่าจะหาย
แล้วแล้วก็โดนสักทีนะครับ เหยื่อจะหมดแล้วนะครับ
เอาคลายแล้วเบรกอะ แน่นปักเลยหนักตึกเลยทีนี้
ปั๊มมา อีดูท่าครับตลอด
เก็บแรงมาทั้งวันเพื่อปลาตัวเดียว <laughs> อ้าวแม่งกด แม่งกด
ร้อยไหม
กดโอ้แน่นร้อยหรอก โอ้
เนี่ยปลาร้อยขึ้นทั้งวันอะ
หลุมฝั่งนู้น
แต่ทั้งวันเราขึ้นตัวเดียว
อ่ะ
เอาให้ขึ้นนะตัวเนี้ย ดูไม่เล็กนะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่
ต่อขวาตัวนะครับ
ไม่เล็กแต่ก็ไม่ได้ดูใหญ่
เบรกอยู่ใช้ได้
เยอะตัวเดียวให้ล้าวไปเลย อืม ท่าดึงเขาไปก่อน ใหญ่เปล่า ได้สักห้าสิบไหม ฮะ
สี่สิบ
ค่อยคุ้มกันรอทั้งวันหน่อย สี่สิบมันไม่ถึง เอามาทางนี้ ลามมาทางนี้ <laughs> เปียก <laughs>
ดื้อ เอ้ย
เดินดิเดิน อุ้ยไม่เล็กนะเว้ย ก็ไม่เล็กนะ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า ลังหัวโอ้ยไอ้เหี้ยไม่เล็กไม่เล็ก
ไม่เล็กหรอก บ้า
ไม่เล็กไอ้เหี้ย หกเจ็ดสิบนะมึง
เอามาก่อน คนก็เหนื่อยปลาก็เหนื่อย
ไม่เล็กว่ะ
ไม่เล็กหรอก
ถ่ายรูปดิ
โอ้ยใหญ่
โอเคไปปล่อย ยาวปื๊ดเลย
ไปลูก
ห้าสิบได้ตัวนี้
ไป
ไป
แม่
ไป
วันนี้ก็มาเทสเบรกรอกนะครับก็โดนไปตัวเดียวหวังปลาตัวเดียวปลาก็มาตัวเดียวจริงๆ โอเคครับก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วไปเจอกันทริปหน้าครับ